สวัสดีครับเอาละครับวันนี้มาพบกับ icareuphone TV อีกทีนะครับผมก็พอดีผมเนี่ยได้ไปเห็นเกมเกมหนึ่งนะครับซึ่งก็ดูแล้วมีความน่าสนใจมากทีเดียวครับก็เป็นไอเดียใหม่ๆดีนะครับชื่อว่าเกม Don't Stop Eight Note นะครับผมก็เป็นเกมที่จะใช้ เสียงของเรานะครับในการสั่งให้ตัวละครในเกมเนี่ยเคลื่อนที่นะฮะกระโดดหรือว่าจะเป็นลอยตัวอยู่กลางอากาศก็เถอะนะฮะเพื่อให้ได้คะแนนมากที่สุดนะครับซึ่งก็ จะว่าง่ายไหม <laughs> มันก็ไม่ง่ายเลยครับซึ่งค่อนข้างจะบอกว่ายากเลยแหละเพราะว่าบางทีการออกเสียงเรามัน ไม่สัมพันธ์กันนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับให้ทุกคนดูว่า มันเล่นยังไงนะครับผมรับรองครับมันแน่นอนครับผมมาดูกันเลยครับ โดดสิครับ อย่าเพิ่งโดด มันก็ยังโดด แล้วก็เลยโดด ต่อไป โดดอีกที อย่าเพิ่งตก มันจะต้องสร้างความตื่นเต้นให้ได้ตลอดสินะ เอาละครับ ท่านผู้โดยสารทุกท่าน กรุณารัดเข็มขัด ไว้ให้ดีๆนะครับว่ามันจะตกแล้วครับ ตอนไหนต้องลองร้องเพลงดูบ้างนะครับ ตึ๊ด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  งึงงักงักมันเป็นงึงงงักงัก งึงงงักงักมันเป็นงึงงงักมันเป็นที่ใจนั่งคักตึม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 จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวงตึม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  รักเธอทั้งหมดของหัวใจ หมดไปเลย ใจหายไปเลย หายไปในอากาศ ลอยไปกับสายลม ไปสู่ความเหงา บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอรำแล้วเขารำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขารำแบบไหน มันไม่ได้หรือเนี่ย นี่แหละครับพยายามเต็มที่เลยครับเนี่ย โดดอีกที อย่าเพิ่งตกนะ ขอคะแนน เยอะๆหน่อย อย่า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  Oh my god เอาละครับมันก็เป็นเกมที่เล่นอย่างที่เมื่อกี้นี้นะครับผมก็เวลาเล่นเกมนี้เนี่ยคุณต้องเล่นด้วยความแบบว่าสุขุมนะฮะ รอบคอบค่อยๆไปใจเย็นๆนะครับไม่ต้องหัวร้อนนะครับเวลาเล่นๆไปก็โอ้ my god มันซบเอ้ยทำไมมันตกอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆพอเล่นเกมนี้ไปแล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นเลยนะครับผมแหมเสียงแหบเลยครับผมยังไงก็ฝากติดตาม icareuphone ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ